มช่อง YouTube ของหนูด้วยนะคะ ที่เพิ่งมีโปรเจกต์โปรเจกต์โปรเจกต์นะคะไปเร็วๆนี้นะคะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะช่อง ช่อง YouTube นะคะต้นข้าวสุปริยา Official นะคะแล้วเราก็มีรายการของเรานะคะเพิ่งมี อี พี แรกมีพี่เจี๊ยบนะคะอยู่เบื้องหลังแล้วก็ทีมงานนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ อี พี แรกเราเพิ่งผ่านไปนะ อี พี แรกเป็น รายการสุปริยามหาลาภนะคะ อี พี หนึ่งขอบคุณค่ะก็ได้รับความสนใจนะคะแล้วก็ได้รับการต้อนรับดีมากนะคะยอดวิวอะไรอย่างนี้นะคะก็โอเค อ่าแล้วก็ อี พี สองเรากำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะพ่อแม่ๆนะคะที่อยู่ทางไลฟ์สดแล้วก็ แม่ๆนะคะแล้วก็ช่องทางการไลฟ์สดของเราเองนะคะก็ฝากติดตามด้วยในช่องนะคะต้นข้าวสุปริยา Official นะคะช่อง YouTube นะคะในการไลฟ์สดวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะคะที่รอนะคะ จนได้ชมนะคะ ขออนุญาตมอบอีกสักหนึ่งบทเพลงนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอ๋อสักครู่นะคะ อ๋อแล้วอ๋อในในระหว่างรอ อ๋อมาแล้วนะคะเพลงมาแล้ว ก็มีพ่อแม่ขอมาเยอะนะคะเพลงนี้ ขออนุญาตฝากเพลงขอบคุณแฟนเพลงนะคะ ขอ กราบขอบคุณที่ได้รับไออุ่นการุณ จากแฟนเพลง หนู แสนชื่นใจ หายวังเวงเมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณี หลั่งไหล หนูขอ ฝากน้ำต้นข้าวเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจ อย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดัง กว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจ ให้หนูดัง มา ของเทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขออยู่คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดัง กว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้หนูดัง มา ของเทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่าน เถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณพี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ขอบคุณเงินรางวัล ขอบคุณเจ้าภาพทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ชาวจังหวัดอยุธยานะคะอ่าแล้วก็ขอกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ วันนี้หนูต้นข้าวสุปริยานะคะ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ